สวัสดีครับผมแฟรงค์ภัคชนครับและนี่คือรายการ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดผ่านไปแล้วครับกับการแข่งขันของคนมีฝันกว่า สองหมื่น คนทั่วประเทศและตอนนี้เราได้ตัวแทนจากทั้งสี่ภาครวมแล้ว ยี่สิบสี่ คนซึ่งพวกเขาจะต้องเรียนรู้ทักษะในการเป็นนักร้องทั้งการร้องการเต้นและการแสดงเพื่อเตรียมตัวกับการแข่งขันครั้งสำคัญเพื่อค้นหา แปด คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดและ แปด คนสุดท้ายจะได้ไปยืนอยู่บนเวทีแห่งความฝันที่คนนับหมื่นต่างใฝ่ฝันที่จะยืนอยู่บนจุดนั้น และวันนี้ครับผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการเตรียมตัวเพื่อการแข่งขันครั้งสำคัญของตัวแทนจากทั่วทั้งประเทศ ยี่สิบสี่ คนซึ่งพวกเขาจะมารวมตัวกันที่อาคาร GMM Grammy Place กรุงเทพ
มาจากภูเก็ตค่ะ มาเมื่อวานค่ะ แล้วก็หาที่พักแล้วก็ค่อยมากับแม่ค่ะ
เมื่อเช้าคุณป้ามาส่งค่ะ เมื่อวานนั่งบินมาจากเชียงใหม่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มานอนพักที่บ้านคุณป้า
อ๋อมาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วครับ คือมาล่วงหน้าครับกลัวมาแล้วมาไม่ทันกลัวสายอะไรเงี้ยครับเพราะเราเพราะเราไม่เคยมาที่แกรมมี่ครับ
ตื่นเต้นครับ มันทำไมมันอลังการขนาดนี้เนี่ยมันใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยมาเหยียบตรงนี้
ก็ตื่นเต้นค่ะเพราะไม่เคยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบต้องมาเข้าค่ายต้องมาทำให้จริงจัง เคยเห็นแต่ในทีวีอะค่ะ
ไม่รู้ว่าใครจะแบบนิสัยหรือว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ตายละ สูงกว่าผมหมดเลย
ก็ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเหมือนปีนี้ยี่สิบเอ็ดแล้ว <laughs> น้องก็แบบเยอะขึ้นมากเพราะปีที่แล้วยี่สิบเหมือนกับกลางๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ช่วงที่หายไปก็ก็ซ้อมร้องให้ได้มากที่สุด แล้วก็ไปหาหมอผิวหนังค่ะ เป็นสิวเยอะ เป็นแผลเป็นผดอะไรเงี้ยก็ไปหาเขาไปรักษา
ตื่นเต้นที่จะได้เจอเพื่อนๆค่ะ แล้วก็หนังกิจกรรมด้วย
ดูทุกคนแบบมามาพร้อมๆกันทุกคนก็คิดว่าโอเค เรามาพร้อมสู้แหละ
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาล่ะก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับสำหรับตำแหน่งตัวแทนภาคที่ได้รับมานะครับเราขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การแข่งขันเพื่อคัดหา แปด คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดครับ หลังจากนี้คุณจะได้พบกับการฝึกฝนและฝึกซ้อมมากมายทั้งการร้อง การเต้น และการเรียนการแสดงนะครับซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการเป็นแปดคนสุดท้ายขอให้ทุกคนตั้งใจอย่างเต็มที่เพราะว่านี่คือโอกาสที่คุณสามารถคว้ามาได้แล้วแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนคงฝันว่าอยากจะเป็นแปดคนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีเจ็ดจริงไหมจ๊ะ <laughs> นะเอาล่ะ เนื่องจาก ทางทีมงานอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้มีสมาธิในการฝึกฝนฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขันอย่างเต็มที่จึงจำเป็นต้องทำสิ่งหนึ่งครับที่อาจจะต้อง กวนใจไว้ด้วยนิดนึงนั่นก็คือการขออนุญาตริบโทรศัพท์ของทุกคนรวมทั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอะไรที่มันใช้ฐานเอามาให้หมด <laughs> เชิญครับเชิญครับเดี๋ยวเราจะทำการริบหมดนะครับเพื่อให้ทุกคนได้มีสมาธิในการฝึกฝนอย่างเต็มที่นะครับ เอาล่ะทุกวินาทีต่อจากนี้คือการแข่งขันเพื่อค้นหาแปดคนสุดท้ายพัฒนาการระเบียบวินัยและสิ่งที่คุณทำทุกอย่างตลอดการแข่งขันจะเป็นตัวตัดสินว่าคุณจะได้เป็นแปดคนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวหรือไม่ นะครับผมอย่าลืมครับทุกเวทีจากนี้คือการแข่งขันและมีแปดคนเท่านั้นที่จะได้เป็นแปดคนสุดท้ายขอให้ทุกคนโชคดีครับ
วันนี้เราก็ขอยินดีต้อนรับสู่ คลาสของเรานะคะภายในหกวันนี้เริ่มจากการ พัฒนาภายในหกวันนี้ที่เราจะอยู่ด้วยกันอย่างเช่นวันนี้เราจะเริ่มด้วยการเรียนพื้นฐานร้องเพลงเนี่ยก็ต้องลองดูว่าไม่เข้าใจติดขัดตรงไหนก็ถามนะคะ หายใจปกติค่ะอย่ากลั้นหายใจเปิดนะมือขึ้นมา แขนโดนเหมือนเราโดนดึงสองข้างนะ
ร้องใช่ไหมฮะมันก็แปลกใหม่ดีแล้วมันก็รู้สึกว่าดูยากๆนิดนึงแต่ว่าพอเราเข้าใจมันแล้วมันก็จะง่ายขึ้นเยอะ
นี่คือ posture ที่ถูกในการร้องเพลง
เฮ้ยรู้สึกจริงๆว่าแบบได้เหมือนกับตั้งแต่ตั้งแต่ยกมือผายมือจนแบบเอามือลงแบบน้ำหนักรู้สึกได้เลยว่าแบบมีแรงต้านจริงๆอะซึ่งอันเนี้ยเพิ่งจะแบบว่า แจ่มแจ้งกว่านี้ค่ะ
ผมไม่เคยเรียนร้องเพลงคือคือไม่รู้ว่าเทคนิคการร้องเพลงคือยังไงก็ได้มาเรียนรู้นี่คือ ก็คือมันเป็นเหมือนแบบกำไรชีวิตเราครับ
เราก็ได้มารู้เทคนิคที่แบบถูกต้องการใช้เสียงการ ใช้ลมหายใจการแบบได้ได้มารู้เทคนิคที่แบบดีมากๆค่ะ
เห็นไหมมันเหมือนเราเป่าจริง ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไกลหน่อย ดูสิคะ อ่าถูกต้อง
คือเคยเรียนร้องเพลงตอนแบบเด็กๆเลยอะแต่เหมือนคราวนี้คือทุกคนมีจุดมุ่งหมายเดียวกันแล้วมันก็ชัดเจนมากว่าทุกคนตั้งใจอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจเหมือนกันโอเคสำหรับเรื่องการร้องเพลงเนี่ยมันคือมันคือเรื่องที่จำเป็นเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรสนใจให้ความสำคัญกับมัน
สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่าเข้าหายใจเข้าคือท้องต้องป่องขยายออกหายใจออกคือท้องแฟบแล้วก็
ไม่เคยคิดว่าการใช้ชีวิตมา ยี่สิบ กว่าปีนี้การหายใจมันมีอะไรแบบซับซ้อนแล้วก็ เยอะเยอะกว่าที่คิดครับแต่มันก็แบบได้ฝึกได้ฝึกเนี่ยครับ
ไม่เคยครับตอนทำก็ก็ไม่ไม่ยากนะฮะยากตอนที่บื้อบื้อนะครับบื้อบื้อนะครับ
บอกเถิบล่าง
คือเสียงของเพื่อนๆอ่ะมันมันก้องหูมันก็เลยฟังเป็นเพี้ยนนะฮะก็เลย เพี้ยนไปเลยโน้ตครับ
ไล่ตามโน้ตฟังฟังเป็นโน้ตด้วยลูก ฟังมากขึ้นเปิดหูฟังมากขึ้น อย่าไหลลงใจเย็นใจเย็น อย่าอย่าไหลนะคะอยู่บนโน้ตให้ครบมันเป็นขั้นของมันลึกๆ
คือทุกอย่างสามารถใช้วอร์มก่อนร้องเพลงหรือว่า ฝึกฝนเราไปในตัวได้ค่ะแล้วก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ
ทำงานอ่ะแนะนำตัวก่อนพี่ตุ๊กตาครับ
ไม่เคยเรียนเต้นค่ะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่ได้เลยครับ
เครียดเครียดเรื่องการเรียนเต้นเพราะว่าไม่เคยเรียนเต้นมาก่อนเลยแล้วก็ไม่เคยคิดจะเต้นเลย
แล้วคนที่คิดว่าตัวเองเต้นไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยมีไหม ว้าย
กลัวกลัวแบบคือเราเคยดูรีรันมาหลายรอบของ The Star ตั้งแต่รุ่นไหนตอนไหนอะไรเงี้ยก็จะแบบ กลัวครูค่ะ กลัวครูนี่คือด้วยความที่เราดูบ่อยไปคือพอดูบ่อยปุ๊บเราเห็นบ่อยแล้วก็จะเกิดแบบอือหือความรู้สึกเราเหมือนแบบเขาแบบ เขาจริงจังอ่ะเขาซีเรียสอะไรเงี้ยคือเต้นผิดต้องโดนอะไรเงี้ย
สองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดด้านซ้ายไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เคยเรียนเต้นครับเคยเรียนเต้นฮิปฮอป basic
เต้นไม่ค่อยได้แต่ว่า ผมก็กลับไปเรียนมาเหมือนกันครับเรียนกับครูสอนเต้นเลยครับ
ผมชอบเต้นอยู่แล้วครับก็ค่อนข้างถนัดครับ
ก็คิดว่ามันก็ไม่ได้เกินยากเกินความสามารถถ้าพยายามก็ทำได้ครับ
หนึ่งสองสาม
เรื่องเต้นก็คือมันไม่ใช่เป็นปัญหาผมก็คือเคยเต้นมาแล้วครับ
มันเต้นโอเคครับก็ชอบอยู่แล้วครับก็เต้นได้เป็นเต้นสนุกชอบบางทีก็ตามไม่ทันบ้างแต่แต่สนุกชอบครับโอเคขึ้นเยอะเลย <laughs> ผมปีแล้วแบบเต้นแบบมัวมากปีนี้ก็รู้สึกว่าโอเคขึ้น
ชอบค่ะแต่ว่านั่นก็พยายามแต่คือบางท่าอย่างเงี้ยมีปัญหาท่าเดียวก็คือท่าไอ้ ที่สลับเท้าอะค่ะท่านั้นคิดว่านั่นก็โอ้พอตามเขาได้ค่ะแต่ท่านั้นหนูไม่ไหวจริงงงมากค่ะ
หกเจ็ดแปดสองสองสาม ห้าหกเจ็ดแปด ก็ feel อะก็ชอบชอบคลาสนี้รู้สึกว่าเปลี่ยนทัศนคติจากที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันผอมฉันเต้นจะสวยไหมจะเป็นยังไงดูอะไรเก้งก้างหรือเปล่าพอเต้นแล้วมันก็รู้สึกว่า เออก็ดีชอบ
รู้สึกเห็นตัวเองในกระจกแล้วตลก <laughs> มันดูเห็นแบบพอครูเขาเต้นแล้วแบบดูเท่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเต้นแล้วแบบมันดูแปลกๆอะ <laughs> มันดูเหมือนคิงคองอะ <laughs> มันตลกมากอะคือกูก็ไม่เคยแบบเต้นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยดูตลก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม ห้าหกเจ็ดแปด
โอเคสนุกดีค่ะ
ช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับกิจกรรมของทั้ง ยี่สิบสี่ คนจากทั่วทั้งประเทศกับการเรียนการแสดงแบบนี้ครับ